สวัสดีครับ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็วันสบายๆนะครับ โดยเฉพาะแฟนบอลของทีมใหญ่นะอย่าง อาร์เซนอลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงลิเวอร์พูลนะครับ ทีมใหญ่ในที่นี้หมายความว่า ทีมที่ได้รับการจับตามองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ที่ผมพูดมา 3 ทีมก็เป็นตัวเต็งนะครับ 1 2 3 ตามสายตาของผู้สันทัดกรณีนี่แหละนะครับในซีซั่นนี้นะครับอาร์เซนอลก็หวาดเสียวนิดหน่อยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เช่นเดียวกันว่าโดนยิงนำไปก่อนทั้งคู่ แต่ว่าสุดท้ายก็ด้วยมาตรฐานนะครับก็กลับมาเอาชนะได้นะครับอาร์เซนอลก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฟูแล่มไม่อย่างนั้นนี่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะ หงุดหงิดไปตลอด 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเตะจบเกมเนี้ยสัปดาห์เนี้ยก็จะเข้าสู่ช่วงของฟีฟ่าเดย์นะครับสโมสรไม่มีเตะ ทีมชาติมีเตะ นักฟุตบอลไม่ได้พักนะครับ หลายคนก็ต้องไปรับใช้ชาตินะฮะขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ลงเตะโดยที่มีโจทย์ว่าถ้าชนะก่อนนะครับก็จะยืนยันแน่นอนการันตีตำแหน่งจ่าฝูงข้ามช่วงฟีฟ่าเดย์เลยเพราะว่าก่อนเตะก็นำอาร์เซนอลนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 1 คะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลลงเตะเป็นคู่แรกนะครับถ้าชนะได้ก็แน่นอนว่าแมนซิตี้กับอาร์เซนอลก็ยังไม่ได้แซงในช่วงนี้ เพราะนั้นเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญที่ยังต้องการ 3 คะแนนยังต้องเน้นๆอยู่นะครับลิเวอร์พูลไปเยือนคริสตัลพาเลซถามว่า ยากหรือง่ายหรือ มันจะมีอุปสรรคอะไรไหมเนี่ยการเยือนพาเลซเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานง่ายอยู่แล้วมาแต่ไหนแต่ไรนะครับเป็นทีมที่เล่นฟุตบอล มีความดุดันมีความหนักหน่วงแล้วช่วงหลังๆเนี่ยมีเพิ่มในเรื่องของเทคนิคเข้ามาอีกเทคนิคจากนักฟุตบอลที่สามารถ เรียกว่าเปลี่ยนเกมได้มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ยังมีอย่างวิลเฟรดซาฮาที่แบบว่าเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างได้ในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนปรับโค้ชมีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นมีโอลิเวอร์กลาสเนอร์เข้ามาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงท้ายซีซั่นทำได้ดีแต่ว่าใน ฤดูกาลใหม่เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนทีมของกลาสเนอร์จะมีปัญหาจากการเสียนักเตะตัวหลักไปโดยเฉพาะไมเคิลโอลิเซ่นะครับแล้วก็โจคิมอันเดอร์เซน กองหน้ากองหลังวันนั้นทีมยังอยู่ในช่วงของการ ต้องปรับหน่อยนะครับ ตัวนักเตะที่ได้มาเสริมจริงๆก็ถือว่าดีนะครับ โดยเฉพาะแดนหน้าอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ได้อิสไมลาซามานะครับแล้วก็ยังมีตัวที่อยู่เดิมอย่างเอเซ่อย่าง มาเตต้าชองฟิลิปมาเตต้าเพราะนั้นเนี่ยก็ประมาทไม่ได้แม้ว่าคริสตัลพาเลซจะยังไม่ชนะใครเลยนะเตะมา6เกมเนี่ยชนะ3ชนะไม่มีเลยแล้วก็เสมอ3แพ้3เพราะนั้นถ้าว่าด้วยฟอร์มว่าด้วยผลงานความน่าไว้วางใจเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าไว้วางใจมากกว่า6เกมที่ผ่านมาชนะ5แพ้1นะครับแต่ฟุตบอลมันก็ เราก็ทราบกันมาตลอดว่าบางทีมันไม่ได้ว่าชนะแพ้กันบนหน้ากระดาษนะครับทีนี้ มันเกมเนี้ย มันก็มีเรื่องน่าสนใจตั้งแต่การจัดตัวแล้วนะครับเพราะว่า อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย หมุนเวียนตัวผู้เล่นนะครับ rotation แบ็กซ้ายใช้คอสตาซีมิกาสแทนโรเบิร์ตสันนะครับ ปีกซ้ายนะครับหน้าซ้ายเนี่ยหลุยส์ดิอาซก็ได้นั่งนะครับก็ใช้โกดี้คักโปแทน หน้าเป้านะครับจากดาวินนูนเยสก็เปลี่ยนมาเป็นดิโอโกโชตาแต่ว่า ดาวินกับโชตาเนี่ย น่าจะลักษณะเท่าๆกันนะในการเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงนะแต่ว่าคักโปซิมิกาสเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับอีกตำแหน่งนึงก็คือเคอร์ติสโจนส์นะครับเกมนี้ได้ลงมาแทน โดมินิกโซโบสไลโซโบสไลก็ต้องนั่งสำรองนะก็ยังเป็นตัวหลักนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กขวานะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็ เฟอร์จิลฟันไดคู่กองกลางก็เป็นไลอันกราเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ปีกขวาก็ยังเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเพราะฉะนั้นปรับตรงเนี้ย ผมมองว่า โอเคการปรับทำไมมาปรับว่าเกมนี้เกมสุดท้ายน่าจะใส่ชุดใหญ่ไปเลยไหมอันนี้ก็มันก็มองได้หลายแบบเห็นไหมแฟนบอลนี่ก็เอาใจยากเหมือนกันนะ ไม่ rotation ก็ตั้งคำถาม rotation ก็มาตั้งคำถามอะไรแบบนี้แต่ผมคิดว่านักเตะที่อาร์เนอร์สล็อต ให้พักเกมนี้คือนักเตะที่ โดยธรรมชาติโดยปกติแล้วเนี่ย ในเกมทีมชาติเนี่ยจะถูกใช้งานหนัก ทั้งหมดเลยนะครับ แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยโดยปกติแล้วทีมชาติเนี่ยเล่นทุกนาทีเลยไม่โดนเปลี่ยนตัวออกกัปตันทีมนะครับทีมชาติสกอตแลนด์ เพราะฉะนั้นเกมทีมชาติของโรเบิร์ตสันเนี่ยเตรียมไว้เลยว่าสภาพร่างกาย ทีมชาติใช้เต็มที่แน่ถูกไหมฮะหลุยส์ ดิอาซก็เช่นเดียวกันกับทีมชาติโคลอมเบียเนี่ย ใช้เขาตลอดอย่างต่อเนื่องลงเล่นเรียกว่าเต็มเกมเต็มเกม แทบจะเรียกว่าไม่ค่อยได้แบบได้พักเท่าไหร่นะแล้วยังมีเรื่องของการเดินทางอีก นะครับโดมินิกโซโบสไลก็เช่นเดียวกันกัปตันทีมชาติฮังการีก็ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องส่วนโซโบสไลนี่อาจจะเป็นเรื่องฟอร์มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ส่วนโชต้ากับดาวินเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกผมมองว่าแล้วแต่ว่าสล็อตจะเลือกใครในวันนั้นนะครับไม่ได้มีภาพของความเป็นเบอร์1เบอร์2แบบชัดเจนนะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่านักเตะ3คนที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับโรเบิร์ตสันดีอาสแล้วก็โซโบสไลเนี่ยทีมชาติเนี่ย2นัดเขาเล่นแบบเต็มที่แน่นะครับถูกใช้งานเต็มที่แน่หรือไม่ก็อาจจะมีการถูกเปลี่ยนตัวออกบ้างแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วไม่ได้พักนะจะได้ลงเล่นต่อตลอด แล้ว ทีมเนี่ยเตะถี่มานะครับเสาร์พุธเสาร์พุธเสาร์พุธมาแล้วเดี๋ยวกลับจากฟีฟ่าเดย์เนี่ย ยังมีเกมหนักๆรออยู่เพียบเลยนะครับเชลซีไลป์ซิก ไบรตันอาร์เซนอลเลเวอร์คูเซ่นไบรตันที่เจอ2เกมมีในลีกในฟุตบอลลีกครับอีกนะครับแล้วยังมีไปเยือนแอสตันวิลล่าอีกเพราะนั้นกลับมาหลังฟีฟ่าเดย์รอบนี้ของแข็งรออยู่ทั้งนั้นก็ เข้าใจว่า เป็นการ จัดตัวแบบค่อนข้างจะละเอียดเพราะรู้ว่านักเตะ3คนนี้เดี๋ยวฟีฟ่าเดย์น่าจะต้องกรำศึกหนักมาเพราะนั้นเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะ ซึ่ง เกมที่มันเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมันก็ดูแตกต่างกันครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลครองบอลครองเกม เรียกว่าบอลจังหวะ1จังหวะ2เนี่ยลิเวอร์พูลทำได้ดีแม้ว่าจะเริ่มต้นมาแค่แบบไม่ถึงนาทีนี่โดนยิงไปแล้วนะ แต่ว่าก็มันเป็นจังหวะล้ำหน้าก็ถือว่าโดนทักทายก่อน มันก็ดีเหมือนกันคือโดนยิงเข้าไปแล้วก็ ไม่เสียประตูเนี่ยมันกระตุ้นให้มีความ alert ความตื่นตัวมากขึ้นนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรโดนอยู่แล้ว มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลก็ โชคดีว่าไม่เสียประตูแล้วก็ตั้งหลักได้เร็วแล้วก็ด้วยคุณภาพของลิเวอร์พูลที่ผ่านมาเนี่ย เป็นฟุตบอลที่มันตั้งหลักได้นะครับ ครองบอลแล้วก็ผ่านบอล การผ่านบอลของลิเวอร์พูลในวันนี้ผ่านบอลเยอะที่สุดในลีกหมายถึงว่าเยอะที่สุดในฤดูกาลเนี่ยที่เล่นมา600กว่าครั้งนะ642ครั้ง ก็ ผ่านบอลไปมาแล้วก็หาจังหวะเข้าทำไม่ได้เร่งมากนะแต่ว่ามีการประสานงานมีความเข้าใจเกมที่นักเตะเข้าขารู้ใจกันให้เห็นอยู่เป็นเหมือนภาพเกมอื่นๆนะครับแล้วก็ประตูที่ได้เนี่ย จากการยิงของโชต้า ตั้งแต่นาทีที่9เนี่ย มันก็เป็นการประสานงานของตัวสำรองทั้ง3คนนะครับเริ่มจากซีมิกาสแทงขึ้นไปให้คักโปแล้วคักโปก็ปาดเข้าไปโชต้าก็วิ่งโฉบมายิง นะครับ มันสวยตั้งแต่จังหวะที่ซีมิกาสเนี่ยแทงบอลขึ้นหน้าแล้วนะครับบอลที่กล้ายัดขึ้นไปข้างหน้าทะลุช่องขึ้นไปเนี่ยมันก็สร้างโอกาสให้กับทีมบุกได้เพราะว่าทีมรับมันระวังในเรื่องของการผ่านบอลไปมาอยู่บอลแทงขึ้นมาตรงๆแบบนี้มันน่ากลัวนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีบอลลักษณะแบบนี้ ลูกเปิดของซิมิกาสสวยจริงนะ น้ำหนักได้แล้วก็คักโปเล่นต่อได้เลยแล้วคักโปก็ เปิดเข้าไปในจุดนัดพบอะนะครับแล้วก็โชต้าเขาจะหมูกไวอยู่แล้ววิ่งเข้ามาถ้าเกิดชิงจังหวะ ชิงเหลี่ยมจิ้มบอลได้ตรงจุดนั้นเนี่ยโอกาสเป็นประตูก็สูงแล้วมันก็เป็นประตูจริงๆนะครับ คุมเกมได้ ต้องบอกว่าครึ่งแรกก็คุมเกมได้เกือบทั้งหมดนะครับไม่ค่อยมีจังหวะที่มันน่าปั่นป่วนหรือว่าหวาดเสียวอะไรมากนัก ทางคริสตัลพาเลซเองเนี่ยนะครับการจัดตัวเกมเนี้ยคือเขาพักวิลฮิลส์พักชองฟิลิปมาเตต้าพักไดจิคามาดะ3คนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักนะ โดยเฉพาะชองฟิลิปมาเตต้าเนี่ยเป็นเหมือนกำลังสำคัญเป็นเหมือนหัวใจในเกมรุกเพราะว่า คือเขาเล่นนิ่งนิ่งใหญ่บังบอลดีมีความเร็วแล้วก็ คือเป็นนักเตะที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับเกมรุกของคุณได้นะครับเป็นตัวหลักของกลาสเนอร์เล่นตัวจริงมาตลอดเกมนี้เขาพักก็ เท่าที่สังเกตนะทีมเล็กๆเวลาเจอทีมใหญ่หรือว่าเอาแบบเจอลิเวอร์พูลก็ได้ ในฤดูกาลนี้หลายทีมเนี่ยตัวทีเด็ดตัวที่เป็นตัวเก่งของเขาเนี่ย เขาจะเลือกพักไว้ก่อนนะใช่ไหมอย่างตอนฟอเรสเจอลิเวอร์พูลเจอฟอเรสที่แพ้เลยเนี่ยเขาก็พักทั้งอีลังกาทั้งฮัสซันโอดอยไว้แล้วก็หย่อนลงสนามในครึ่งหลัง คือเหมือนกับว่าลงไปเล่นตามแท็กติกเน้นความรัดกุมก่อนนะแล้วก็ ตัวหลักเนี่ย คือถ้าส่งลงตั้งแต่แรก ชนไปตันไป ตั้งแต่นาทีแรกเนี่ย มันก็จะยุบพอๆกันแต่ว่า ตัวหลักแบบมาเตต้าตัวหลักแบบโอดอยแบบ อีลังกาเนี่ยถ้าเกิดว่า พักไว้ก่อนนะครับให้เพื่อนลงไปบดก่อน ไปชนไป สร้างปัญหาลิเวอร์พูลก่อนจะสร้างได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่า ถึงนาทีที่วางเอาไว้60 70แล้วแต่นะครับ ค่อยหย่อนลงไปเนี่ยนักเตะตัวหลักแบบนี้มันก็มีความสดมีความสดชื่นลงไปแล้วก็อาจจะเล่นงานเกมรับของลิเวอร์พูลที่เตะมาแล้วชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ก็มันก็เป็นการวางแผนของโค้ชนะลักษณะแบบนี้ เกมเนี้ยกลาสเนอร์ก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับมาเตต้า ลงทีหลังให้อิสมาลาซาลงไปก่อนนะครับเอ็นเคเทีย รวมไปถึงเอเบเรชีเอเซ่นะครับ ตัวอันตรายก็มีไม่ใช่ว่ามีแค่มาเตต้าคนเดียวนะครับอย่างเอเซ่หรือว่าซาเนี่ยถ้าเกิดว่าปรับตัวได้นักเตะใหม่เล่นได้เมื่อไหร่เนี่ยก็อันตรายเพราะว่าซาก็ถือว่ามีดีกรีในระดับหนึ่งเคยมีทีมใหญ่ๆหลายทีมอยากได้ลิเวอร์พูลเองก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอ็นเคเทียนะก็ดีกรีอาร์เซนอลเก่านะครับ แต่นั่นแหละในภาพรวมของเกมเนี่ยครึ่งแรกลิเวอร์พูลเก็บได้อยู่ไม่ได้มีจังหวะหวาดเสียวทีนี้ ผมมองว่าพาเลสเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเพลี่ยงพล้ำมากจนเกินไปเกมไม่เสี่ยงมากหลังไม่ได้ดันสูงขึ้นมากนะครับไม่ได้ไปเปิดหน้าแรกกับลิเวอร์พูลมากก็เสีย1ประตูไม่เป็นไรก็ตั้งหลักอย่าไปเสียเพิ่มซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างโอกาสได้ เรื่อยๆนะเป็นระยะลิเวอร์พูลไม่ได้โหมบุกกระหน่ำแบบ มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกใส่แบบว่าเหยียบคันเร่งมิดไม่ใช่ก็ไปเรื่อยๆตามเกมซึ่งโดยมาตรฐานเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วแล้วโอกาสที่มีมันก็มีแต่ว่า เกมนี้ก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลก็ใช้โอกาสเปลืองอยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วค่า XG ของลิเวอร์พูลไม่ได้เยอะนะ expected goal เนี่ยประตูที่ควรจะได้เนี่ยเกมนี้ของลิเวอร์พูลคือ 1.37 ประตูไม่ได้ถึงขนาด2ลูก3ลูกอะไรแบบนี้แต่ว่ามันมีจังหวะที่มันน่าจะเป็นลูกที่2ได้เนี่ยแล้วมันไม่ได้นะครับ ก็ เกมในครึ่งแรกก็เป็นแบบนี้นะลิเวอร์พูลคุมเกมได้หมดพาเลส จบครึ่งแรกด้วยการตามหลัง1ประตูผมว่าเขาพอใจ เพราะว่าเป้าหมายที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าชนะได้มันดีที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเสมอเนี่ยผมมองว่าพาเลส เห็นว่าไม่เสียหายเพราะว่าลิเวอร์พูลคือจ่าฝูงทีนี้ครึ่งหลังเนี่ยคริสตัลพาเลสก็ทยอยส่งนักเตะตัวหลักๆลงมาละ คือในครึ่งแรกเขามีการเปลี่ยนตั้งแต่นาที17นะเพราะว่านาทีนี้คลายลงมาแทนทางดานี่มูนยอสนะครับ มีปัญหาบาดเจ็บนะแต่ว่าพอถึงนาที60เนี่ยเขาก็ส่งวิลฮิลส์ลงมา ฮิลส์ก็ลงมาแทนอดัมวาตันจริงๆวาตันก็เป็นตัวหลักช่วงหลังๆนี่เป็นวาตันคู่กับคามาดะแต่ฮิลส์เนี่ยเป็นตัวที่ เรียกว่า เป็นบอลที่มันหนักเป็นบอลที่มันมีความแน่นอยู่นะครับแล้วก็ มีความดุดันอยู่แล้วก็มาเตต้าลงมานาที60เหมือนกัน อันนี้ตอนเปลี่ยนนาที60เนี่ยก็เห็นเลยว่าอ๋อมาละ สูตรสำเร็จหรือว่าทีเด็ดของทีมเล็กๆเนี่ยหย่อนมาละมาเตต้าลงมาแทนไทริกมิเชลนะครับ เพิ่มผู้เล่นตัวรุกลงไปนะเพราะว่ามิเชลเขาเป็นวิงแบ็กนะครับส่วนมาเตต้าเนี่ยเขาเป็นกองหน้า เนี่ย เกมของพาเลส เมื่อตามอยู่แค่ประตูเดียวเนี่ยมันมีความเรียกว่ามันมีความหวังในการที่จะกลับมาแล้วถึงตรงนั้นเนี่ยมาแล้วพอนาที60ส่งลงมาช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย ตั้งแต่พาเลสทุกคนก็รู้ดีแล้วว่าตัวเองต้องทำอะไรก็คือมันเกมมันต้องเริ่มที่จะบดเข้าใส่ลิเวอร์พูลบ้างแล้วเริ่มที่จะ บุกเข้าใส่นะครับ ก็มันมีจังหวะที่พาเลสทำได้ดีหลายครั้งนะอย่างจังหวะที่เขา อ่านบอลของไลอันกราเฟนแบร์กเนี่ยกราเฟนแบร์กเนี่ยมีจังหวะพลิกบอลที่ดีใช่ไหมเราเห็นหลายครั้งแต่ว่าคู่ต่อสู้ก็ต้องทำการบ้านว่าเอ้ยจะจัดการกับบอลที่เป็นพลิกของกราเฟนแบร์กยังไงหรือว่าบอลที่บางทีกราเฟนแบร์กมีจังหวะ2จังหวะ3คือยังไม่คายบอล จะทำยังไงเนี่ยก็มีจังหวะอย่างนาที64เนี่ยที่กราเฟนแบร์กพลิกเล่นหน้าเขต ในแดนตัวเองพลิกขึ้นมาได้แล้ว แต่เขายังไม่จ่ายเขาครองบอลต่ออีกจังหวะนึงจังหวะนั้นแหละที่ พาเลสจ้องอยู่ก็รุมเข้าไปแล้วก็แย่งได้ตัดบอลได้นะครับต้องใช้2คน นะครับล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็ตัดบอลได้แล้วก็สุดท้ายได้ยิงด้วยนะแต่ว่า ไม่เป็นประตูนะครับ อลิซงเซฟนะอลิซงก็ช่วยป้องกันไว้ 2-3 หนอยู่เหมือนกันนะสำคัญมีจังหวะที่เอเซ่ได้ยิงนะครับที่วิลฮิลส์ ได้บอลให้มาเตต้ามาเตต้าไหลให้เอเซ่ยิงเนี่ยก็ปัดทิ้งได้นะ แล้วทีนี้ในจังหวะ นาที 72 ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวคนที่2นะครับคือหลุยส์ดิอาซลงมาแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวคนแรก โดมินิกโซโบสไลลงมาแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ แม็กอลิสเตอร์ก็ มีการเปิดเผยในภายหลังว่ามีปัญหาบาดเจ็บนะ น่าจะโคนขาหนีบนะเจ็บตรงนี้ก็ อาจจะเป็นเรื่องดีของลิเวอร์พูลตรงที่ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถ้าเจ็บแบบนี้น่าจะไม่ได้ไปเล่นให้ทีมชาติอย่างน้อยก็อยู่พักรักษาตัวที่สโมสรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไง แล้วก็โซโบสไลลงมาก็ถือว่ากองกลางก็เป็นโซโบสไลเคอร์ติสโจนส์แล้วก็ ไกอันกราเฟนแบกนะครับพอถึงนาที 72 เนี่ยก็ถอดโมเมดซาร่าออกนะครับก็ ใช้หลุยส์ ดิอาซอันนี้ก็เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นที่ซาร่าถูกเปลี่ยนตัวออกเกมนี้ซาร่าก็ยังเรียกว่าทำอะไรไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับก็จะมีการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วของ คู่ต่อสู้นะครับก็ต้องมีตัวซ้อน ดิอาซลงมาเนี่ยมาเล่นทางขวาเลยนะเล่นแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าเลยนะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้มีจังหวะ ที่ทำอะไรได้ถนัดมากนักนะแล้วก็พอถึงนาที 79 ก่อนเข้านาที 80 เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญก็คืออลิซงเบเกอร์เนี่ยเจ็บเองนะไม่ได้โดนปะทะโดนอะไรมีปัญหาบาดเจ็บซึ่ง เข้าใจว่านะอันนี้สล็อตก็พูดถึงน่าจะพักไปจนถึงอย่างน้อยก็ฟีฟ่าเดย์อีกรอบนึงอ่ะก็ต้องเป็นคิวินเคเลเฮอร์เล่นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเคเลเฮอร์มีอาการป่วยก็เลยไม่มีชื่อเพราะนั้น ถึงนาทีนั้นอ่ะ70เขาอลิซงเนี่ยเจ็บนาที76นะครับตอนเปลี่ยนในนาที79นะใช้วิเจสลาฟยาลอสซึ่งก็เป็นผู้รักษาประตูมือ3ก็มันก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันแหละในกลุ่มแฟนบอลลิเวอร์พูลในความรู้สึกอ่ะเพราะว่าโอ้โหถ้าเป็นอลิซง หรือว่าถ้าเป็นเคเลเฮอร์เนี่ยมันมีความไว้วางใจอยู่ยาลอสเนี่ยไม่เคยได้เห็นเลยนะครับเล่นแค่ครั้งเดียวเองมั้งยาลอสเนี่ยไม่เราลิเวอร์พูลดึงมาจาก สลา เดี๋ยวกันนะฮะสลาเวียปรากนะครับดึงมาจากสลาเวียปราก ตั้งแต่ตอนเป็น เยาวชนอ่ะอายุ16ดึงมาเพราะนั้นเขาอยู่ในทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล แล้วก็ ขึ้นชุดใหญ่ก็มาตามขั้นตอนไม่ได้ย้ายมาตอนที่เป็นแบบเป็นมือหนึ่งของทีมไหนแล้วนะก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเด็กปั้นของสโมสรอีกคนหนึ่งยารอสนะ ถามว่า ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงมันก็เสียวๆอยู่เพราะมันก็นำอยู่แค่ประตูเดียวใช่ไหมฮะแล้วก็ น้องมันจะตื่นสนามไหมนะครับแต่เขาอายุ 23 แล้วนะยาลอสเนี่ย จะตื่นสนามไหม จะเจอความยากลำบากในการตัดสินใจแล้วผิดพลาดไหมนะครับแต่สุดท้ายยาลอสก็ไม่ผิดพลาดอะไรนะมีจังหวะยากๆให้ต้อง ทำงานด้วยอย่างจังหวะที่ พาเลสได้บอลโต้ขึ้นมาหลุดขึ้นมาในสถานการณ์3-1นะครับแล้วก็สุดท้าย เอเซ่ยิงใช่ไหมน่าจะใช่เอเซ่ยิงแล้วก็ยาลอสไม่พลาด จังหวะนั้นก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลก็ยังมีจังหวะที่น่าจะได้แล้วทำไม่ได้เหมือนเช่นเดียวกันนะจังหวะที่โชต้าได้บอลหลุดขึ้นไปทางขวา แล้วก็ เขาจะจ่ายเข้ามาตรงกลาง ติดตัวสุดท้ายนิดเดียวเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นในเกมเนี้ยโอเคแหละสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง16ครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในครึ่งแรกที่ครองเกมได้มากกว่านะครับมีโอกาสตรงนั้นน่าจะเป็นประตูที่2ในหลายครั้งทำไม่ได้ ส่วนพาเลสเนี่ยได้โอกาสยิง9ครั้งแล้วก็ตรงกรอบเนี่ยพาเลสมากกว่านะ5-4ถ้าเท่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยิง16ครั้งตรงกรอบแค่4หน เป็น1ประตูการครองบอลประมาณสัก 68% นะครับแล้วก็ค่า XG อย่างที่บอกลิเวอร์พูลก็มากกว่าพาเลสเนี่ย 0.64 ประตูสำหรับค่า XG นะ ก็ในภาพรวมก็ถือว่าลิเวอร์พูล ก็ คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ เพราะว่า รักษาสกอร์ได้หาจังหวะทำประตูแล้วทำเขาได้นะครับไม่ได้ว่าเป็นชัยชนะที่โอ้โหได้มาแบบโชคช่วยแบบว่าพาเลสดวงแตกอะไรก็ไม่ใช่ขนาดนั้น ก็เป็นภาพที่ลิเวอร์พูลสามารถชนะได้แล้วก็เก็บแต้มได้ตามที่ต้องการนะครับแต่ แน่นอนไม่มีใครลืมอยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้ที่เจอมาใน 7 เกมแรกเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีทีมใหญ่อาจจะมีทีมใหญ่แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐานแย่กว่าทั้งหมดเลยนะครับอิปสวิชเบรนท์ฟอร์ดฟอเรสต์บอร์นมัธวูฟแฮมตันคริสตัลพาเลสนะเพราะนั้น ก็ถูกต้องรอบหน้ากลับมา ทีมที่เจอเนี่ยมันยากขึ้นเพราะเป็นทีมที่ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรป แทบจะทั้งนั้นเลยนะครับเจอเชลซีเจออาร์เซนอลเจอแอสตันวิลล่านะมีเจอไบรตันด้วยเพราะฉะนั้นงานยากขึ้นแน่นอนรออยู่แล้วก็ อย่างน้อยๆการเตะ7นัดแรกด้วยคู่ต่อสู้ที่โอเคพอจะมองเห็นหน้าเห็นหลังว่าน่าจะชนะได้แล้วชนะได้ถึง6เกมเนี่ยผมคิดว่า น่าพอใจแล้วนะครับตอนนี้อ่ะก็ตามลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ7นัดนำจ่าฝูงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ พักหายใจหายคอนะครับเว้นช่องว่างให้ทีมชาติบ้างนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันถึง10เกมแรกของอาร์เนอร์สล็อตกับลิเวอร์พูลครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ